สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องเพจหรือโปรไฟล์นะครับอาจจะถูกแฮ็กหรือถูกคนอื่นเนี่ยนำบัญชีของเราไปใช้หรือเปล่านะครับเพราะตอนนี้หลายๆคนเนี่ยก็สามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับถ้าใคร ดูไม่เป็นนะครับก็ค่อนข้างเสี่ยงนะบางทีที่เราเล่นอยู่ณทุกวันเนี้ยณตอนนี้เนี่ยเฮ้ยคนอื่นเนี่ย แฮ็กเราอยู่หรือเปล่า นะครับเราลงคลิปทุกวันทุกวันโดยที่เราไม่รู้เลยว่าหลังบ้านเนี่ย ใครเป็นคนควบคุมบัญชีของเราควบคุมโปรไฟล์หรือเพจของเราเฮ้ยเพื่อนๆเรื่องใหญ่มากเลยนะเรื่องใหญ่มากนะครับการถูกแฮ็กเนี่ยซึ่งหลายๆคนก็อาจจะเคยเจอหรือได้ยินข่าวมานะครับอย่างเช่นช่องดังๆนะครับ ก็ยังโดนแล้วเราล่ะนะครับเราล่ะ ที่เพิ่งมาเล่นเฟซนะครับแล้วถ้าเราถูกแฮ็กเราจะรู้ได้ยังไงนะครับเอาเพื่อนๆฟังนะอันนี้เป็นข้อมูลของ Meta เองเลยนะฮะ เป็นข้อมูลของ Meta นะครับเขาบอกว่า ฉันคิดว่าเพจนะครับหรือโปรไฟล์ Facebook ของฉันถูกแฮ็กหรือถูกผู้อื่นนำไปใช้เราจะรู้ได้อย่างไรนะครับผมก็จะ สรุปนะฮะให้เพื่อนๆฟังนะก็มีไม่กี่หัวข้อนะที่เราจะสังเกตได้นะครับ อันแรกนะครับก็คืออีเมลหรือรหัสผ่านของคุณเปลี่ยนไป เพื่อนๆสังเกตไหม เวลาเราเข้าอีเมลนะครับหรือเข้าเฟซเนี่ยปกติเราใช้รหัสอันนี้นะครับใช้ password อันนี้เราเข้าแล้วอันเดิมเนี่ยมันเข้าได้ไหม ถ้าเข้าไม่ได้เพื่อนต้องไปตรวจ อีเมลนะครับว่ามีการแจ้งเตือนเกี่ยวกับการเปลี่ยนรหัสผ่านไหมอันนี้สำคัญมากๆนะครับ สองชื่อหรือวันเกิดของคุณเปลี่ยนไปนะครับปกติคนที่สมัครเฟซเนี่ยเราก็จะมีการลงข้อมูลวันเดือนปีเกิดอยู่แล้วนะครับลองไปเช็คดูอีกทีซิว่า มันเปลี่ยนไปไหมนะครับ สามมีการส่งคำขอเป็นเพื่อนถึงคนที่คุณไม่รู้จัก นะครับหรือเปล่ามีหรือเปล่าเราไปขอเป็นเพื่อนใครหรือเปล่าที่เราไม่รู้จักแต่ผมคิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะมีการขอแหละผมเข้าใจว่าหลายๆคนยังไม่ถึงเกณฑ์นะครับอาจจะไม่ถึง 5,000 คนแล้วก็แจ้งขอเป็นเพื่อนไปนะครับตรงนี้ก็ระวังนิดนึงนะใช่เราหรือเปล่าหรือเป็นคนอื่นนะครับ นะมีการส่งข้อความถึงคุณไม่ได้เขียนเองในการส่งข้อความคนอื่นเนี่ยส่งมาหาเราหรือเราส่งไปหาคนอื่นลองไปดูคอมเมนต์ดิลองไปดูก็ไม่ใช่คอมเมนต์อ๋อจริงๆก็ทั้งคอมเมนต์ทั้ง inbox ข้อความนะครับลองเข้าไปดูซิว่า คนที่ตอบคอมเมนต์หรือคนที่ ทัก inbox ไปหาคนอื่นหรือคนอื่นทักมาหาเราเนี่ยทักแชทเนี่ยนะครับใช่เราไหมเราได้พิมพ์เองไหมนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับมีการโพสต์เนื้อหาที่คุณไม่ได้สร้างสรรค์เอง โพสต์หน้าเฟซของเราใช่เราโพสต์หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่ เราต้องไปตรวจเช็คนะซึ่งผมคิดว่าทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าในช่องของเราเราทำอะไรบ้างนะครับแต่ถ้ามันมีอะไรที่มันผิดปกติเพื่อนๆต้องคิดอะไรเฮ้ยมันเกิดจากอะไรระบบรวนหรือเปล่าหรือ ถูกแฮ็ก หรือถูกคนอื่นเอาไปใช้นะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ย หลายคนมากนะผมคิดว่าหลายคนมาก เปิด Facebook ผ่านโทรศัพท์ก็คือแอป Facebook นี่แหละแล้วทีเนี้ยมีการตั้งค่าให้มันเข้าระบบอัตโนมัติ นะครับ โดยที่ว่าถ้าโทรศัพท์เครื่องนั้นอยู่ในมือของใคร คนนั้นก็สามารถเข้าถึงข้อมูลของเราได้ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นแค่เฟซหรือเปล่า LINE ด้วยหรือเปล่า YouTube ด้วยหรือเปล่า TikTok ด้วยหรือเปล่า เลขบัญชีด้วยหรือเปล่านะครับ ก็ระวังนะฮะ นี่แหละกลับมาที่ Facebook นะครับ ผมคิดว่าแอป Facebook เนี่ยผมหลายๆคนเนี่ยก็จะตั้งให้มันเข้าอัตโนมัติ เวลาเราจะกดใช้งานอ่ะ มันก็จะเข้าง่ายโดยที่เราไม่ต้องใส่ user password เข้าไปอีกรอบหนึ่งมันเสียเวลาใช่ไหมเสียเวลาแต่มันมีความเสี่ยงนะเพื่อนๆก็ระวังนิดหนึ่งตรงนี้นะครับอ่ะแล้วก็สุดท้ายนี้เขาบอกว่าหากบัญชีส่วนตัวของคุณถูกแฮ็กคุณสามารถทำตามขั้นตอนเพื่อช่วยรักษาบัญชีของคุณให้ปลอดภัยได้เนี่ยเพื่อนๆผมขึ้นให้ดูนะครับ เราส่งรายงานตัวนี้นะครับได้เลยนะ ถ้าใครเจอเหตุการณ์ที่มันผิดปกตินี่เพื่อนๆมันก็จะมีอยู่ทั้งหมด 5 ข้อนะเขาบอกว่าหากคุณกังวลเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยบัญชีของคุณนะครับ เราช่วยคุณได้นะครับก่อนอื่นคุณพอใจจะบอกเราได้หรือไม่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มันก็มีให้เราอยู่ 5 ข้อนะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับ ข้อแรกเขาบอกว่า ฉันได้เห็นโพสต์ข้อความหรืองานกิจกรรมที่ฉันไม่ได้สร้างขึ้นเป็นเกณฑ์อันนี้หรือเปล่า เราโดนตรงนี้หรือเปล่านะครับ2มีคนอื่นเข้าถึงบัญชีของฉันโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ ก็ที่ผมพูดมาก่อนนี่แหละว่ามีจุดไหนที่มันผิดปกติไหมนะครับ ฉันได้พบบัญชีที่ใช้ชื่อหรือรูปภาพของฉันนะฮะข้อถัดมานะฮะมีคนเห็นสิ่งที่ฉันคิดว่าเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะฮะไม่ตรงกับตัวเลือกใดข้างต้นเลย เพื่อนๆก็ลองมาติ๊กดูถ้าเพื่อนเจอเหตุการณ์แบบไหนนะครับเจอตัวไหนเพื่อนๆก็ติ๊กตัวนั้นให้มันตรง แต่ถ้าในหัวข้อทั้ง4หัวข้อนะครับ ที่เขาให้มามันไม่มีในนี้เลยนะฮะเราก็สามารถติ๊กข้อสุดท้ายได้นะฮะไม่ตรงกับตัวเลือกใดข้างต้น แล้วก็กดดำเนินต่อได้เลยนะดำเนินการตัวนี้ส่งให้ Facebook ตรวจสอบให้นะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะที่เพื่อนต้องให้ความสำคัญมากๆ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเปิดเพจขึ้นมาหรือใช้โปรไฟล์ส่วนตัวในการทำคลิปสร้างรายได้ บางคนก็มีรายได้ต่อเดือนเยอะแล้วนะ แล้วก็บางคนก็ได้เครื่องมือเยอะ ถ้าเราดูไม่เป็นว่าเฟซเราเนี่ยบัญชีของเราจะถูกแฮ็กหรือไม่ถูกแฮ็กหรือถูกคนอื่นเอาไปใช้ไหมเราก็ไม่รู้ไม่ได้นะเพื่อนซึ่งเครื่องมือแต่ละตัวเนี่ยกว่าเราจะได้มาเราเหนื่อยมากนะเราเหนื่อย เราพยายามเราขยันเราอดทนมากกว่าจะได้เครื่องมือมาได้นะอย่าให้หลุดมือไปได้นะครับ เราอาจจะทำถูกกฎทั้งหมด แต่เราอาจจะมาพลาดตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ต้องระวังนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ผมอยากให้เพื่อนๆฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆคนอื่นด้วยนะครับครีเอเตอร์ด้วยกันนะครับ เราจะได้ระวังกันนะครับโอเคคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละนะครับเพื่อนๆนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ